ค่าเนาะที่นี่เนาะ
เพราะว่าตอนแรกเขาให้ใช่สี่โหล
เออ
ตานี่กูเลยบอกหัวหน้าย้ายสำนักงานมาอยู่หนองยางแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอาเขาจะได้หาเราสี่โหล
โอ้โหได้มาเล่นใกล้ๆใช่ไหม
เออ
เออนี่ความคิดดี
อ่ะเดี๋ยวร้องเพลงฮะ
ครับครับ
ร้องให้แม่ครัวฟังแม่ครัวพี่น้อย
ไหนพี่น้อย
พี่น้อยจะชื่อพี่น้อย
อยู่อยู่ตรงไหน
ไม่รู้แหละแกไปทำข้าวต้มอยู่
อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแกมาใช่ไหม
เออ
แม่ครัวน้องอันเนาะ
เออ วันนี้พี่น้องไม่ต้องกลัวฝนตกแล้ว
ครับ
ถ้าเอาเต้นมาให้
นี่เอาเต้นมาแล้ว
จ้าแต่ถ้า
รับประกัน
ถ้าตกก็ช่วยกันยก
แม่ครัวคนดีที่นี้จะแกงอะไร
จ้าจ้า
บอกหน่อยได้ไหมพี่นี่จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วยจะกินข้าวสวยน้องอยากจากผมนี้แม่ครัวสาวจ้าอย่าหาว่าพี่เซฟใจ นั่งอยู่ใกล้กันมองเห็นทุกวันทุกวีหาอะไร ในครัวนงนั้นมันตรงบ้าน
จ้า
นี่แอบมองคนนี้เกือบเป็นปีแล้วนะ
จ้า
มือน้อยๆน้องก็ลอยกระเลียม
แม่
มือซ้ายส่งมามือขวา จะได้น้องเข้ามาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจ้าฟางไม่ตื่นไปทาง
แม่มาเร็วๆพี่สาว
ไกล นะแม่ครัวคนดีที่นี้จะแกงอะไร จะกินกับใครมีไหมลืมเพื่อนที่นั่น ในครัวนงรถมันคงเข้ากันจะกินร่วมกันที่คงจะฟัน
อ่ะ ขอบคุณด้วย
ถึงแก่ เอาละเฮ้ยเมานะมึง
หิวน้ำพอดี ขอบคุณนะโอ้
ครับขอบคุณลูกพี่นะ
น้องชาย แม่จ๋า
มือน้อยๆน้องก็ลอยกระเลียม มือซ้ายส่งมามือขวาว่าจะได้นมเข้ามาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจางฟางไม่ตื่นไปทางไกลนะแม่ครัวคนดีที่นี้จะแกงอะไร
ขอบคุณแม่จ๋า ขอบคุณแม่
กินกับใครมีไม่ลืมเพื่อนที่นั่น
จ้า
ในครัวนงรถมันคงเข้ากันจะกินร่วมกันไม่คงจะไป
ขอบคุณพี่สาว
ถึงแก่
ใช่ไหมน่ะ <laughs> มาบ้านนี่ไม่เปลืองเงินซื้อเราดิ เดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้ก่อนเด้อแม่เด้อ เอาคนพี่สาว แม่จ๋า ขอบคุณเด้อ พี่มืด
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณแม่จ๋า ที่เป็นชาวดินดวงใจทวินชาวฟ้า
ขอบคุณครับ
เมื่อไรเรานาจะโน้มกิ่งไม้พี่ เจ้าเป็นดอกฟ้ามีค่ามีศักดิ์ศรี ส่วนตัวพี่นี้เป็นการาคามันต่ำที่เป็นคนจน ทุกคนเขาก็ยามหมิ่น ที่อยู่ที่กินของพี่ก็คือสลามแม่วดีจ้ะ ที่จนอยากไร จำใจอยู่กับน้ำคำ
ขอบคุณครับ
สิ้นคนอุปถัมภ์เพราะต่ำพี่จึงจำทน ยามนอนทอนใจเหลือคม สุดจากคืนคม รอแม่ โอ้โหแกมาห่วงหลับอะไรเหล่านี้ จากคืนคม ตราบจนสิ้นลม รักพี่จะส่งบ้างไหม ขอบคุณฮะขอบคุณพี่น้องคนดีมีแต่น้ำใจเด้อ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
พี่มืดพี่มืดนางถ่ายรูปจากจากบับหนนหันหัน หันนางมานี่ให้
ถ่าย ถ่ายยังไงถ่ายจักบับเลย
ยามนอนท้อนใจเหลือคม สุดจากคืนผม ร้อนใจเหมือนดังไฟลน ด้วยปองดอกฟ้า มีค่า
ไอ้ห่าให้กินพอบันขอบหนู
ขอบคุณเด้อโอ้ยทำไมมันหลายขนาดแท้ กูจะเจอยาพิษมันไหนก็ไม่รู้นี่
เออ มึงกินไปเลยแทนตังค์ ได้ตังค์ก็ไปซื้อคือเก่าเลยไป
ขอบคุณฮะ ขอบคุณจ้า มามา ถ่ายรูปถ่ายรูป ปลดล็อกยัง
เอาเอา
สาวแหล่เอาจัดให้สาวแหล่ฮะ
เอาเอา
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานพระป่า สามัคคี โอ้ยรู้แล้วแกล้งมองไม่เห็นไปงั้นแหละ น้องหวังประคองความรักให้สดใส
จน
ขอบคุณเด้อ
ก็มี นอนไปกอดแทง
ขอบ
อารองแทง
เฮ้ยอพปล
รอ
ตามกูเฮ้ย
แทงรอ
ให้กูไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
รอคนดีตั้งตารอ รอวัน
ขอบคุณนะ
วันวิวา
แม่เอาอีกยี่สิบบาทพอแล้วเด้อ จ้าขอบคุณจ้า จ้า พอแล้วครับพอแล้วเพราะว่ามันครบค่าหวยแล้ว ครับขอบคุณพี่ชายขอบคุณมากๆเลย อย่าถือว่าช้าเด้อแม่เด้อจ้าเพราะว่า ขอบคุณแม่ฮะ นี่ก็ดึก แล้วคนดียังนุนตักพี่ ไม่ยอมหลับนอน โอ้ โอบางงอนพี่สุดอาวรณ์เพราะกลัวคนอ่อน ไม่สบาย เออ
เฮ้ยเฮ้ย
โทษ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  นอนเสียเถิดน้องน้อ
แหวะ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 
ง น้องย้อนอย่ากวนจ๋า พี่ไม่มีเป้ยวนพอจะถ่ายรูปพี่เจ้าภาพ
ไหน คนไหนถ่ายรูป
แกงไว้ ตัวก็โต เท่ากันโอ้จอมขวัญจะให้พี่กล่อมไปใหญ่ ได้โศกอะไรขอเพียงขวัญใจเจ้าอย่าได้อาวรณ์ โซฟี่แม่จ๋า แม่รุ่นนี้โซฟี่เฮ้ย ขอบคุณแม่ อย่าให้พ่อเห็นเด้อแม่เดินรูปนี้นะ
รอเสียเถิดน้องยอ
<laughs> พ่อ ขอบคุณแม่จ๋า
น้องยอนอย่ากลัว
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
พี่ ไม่มีเต ยวนพี่จะมาแข่งไฟ ตัวก็โต โตกัน แต่ของพ่อมันใหญ่กว่าใคร
ให้ฉันเดี๋ยวให้ฉันไม่ดูสุขภาพกันเลยเลย
เออเว้ยเฮ้ย
นี่ให้เหล้ามาหลายแก้วเหลือเกินพี่น้องกราบขอบคุณเด้อ
ครับครับนี่เขาบอกว่าให้เหล้าเท่ากับแช่งเนาะ
จ้าแช่งฉันไปเถอะ
ครับแช่งเมื่อคืนเลยครับเพราะว่าตอนนี้หาตังค์ซื้อไม่มีครับ
โอ้ยพอแล้วขอบคุณพี่น้องอ่ะพี่มืดอวยพรให้แม่ๆหน่อย
ครับครับอันนี้ก็ขอให้แม่ๆนะครับสุขภาพแข็งแรงครับครับให้คนตะบ้านแข็งๆครับกว่าเดิมเนาะ
โอ้ยจังไรใหญ่
อะไร
ก็ขอให้พี่น้องเดินมีความสุขสนุกสนานตลอดคืนตลอดไป
แข็งแรง ใช่
อย่าเจ็บอย่าจนขอให้นอนตายไปเฉยๆนอนสบายครับผม
นี่ก็ฝากบอกพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเราไปรับรางวัลไม่ถึงเนาะ
ถ่ายรูปน่ะสำคัญนัก
ทำไมเรา
ถ่ายตอนจะไอ้ป้าแป้หอมกูดูโชฟี่ให้กูหอมแต่ผัวมองอยู่ไง
วันนี้ผัวคนถ่ายนี่
ผัวถ่ายเลยผัวมอง
มันก็ว่าไปนะเว้ย
เดี๋ยวขอบคุณพี่น้องก็แล้วกันขอบคุณเจ้าภาพเด้อวันพรุ่งนี้อ่ะพี่น้องเราเราไม่มีงาน
ครับ ไม่มีงานพรุ่งนี้
หาต่อได้ใครมีงานอะไรก็หาได้พอวันพรุ่งนี้เราลด
นี่นี่ รถอะไรอ่ะ
ลดเหลือหกพัน
หกพันใครไปดานี่
มึงก็กูด้วย
เดี๋ยวก็หาไปถากรุ่นทำไมหรอก
ตัวฉันมีชื่ออยู่แล้วฉันมีชื่อว่ามะขวิด
อ่าส่วนฉันนี่มีชื่อว่ามะมือ นี่
อะไรวะมามืด
มะมือเจ้าอยากมีมะกับเขาเหมือนกันเนาะ
มีเพื่อน
เออพี่อะไร
ชื่อว่ามะการ
นี่ตอนนี้มะการนี่มันมีแม่
ฮะ
แม่มันชื่อว่าเปลวสี
มึงอย่าพูดหลายพูดถึงชื่อนี่
เฮ้ยทำไมวะเฮ้ย
กูเนี่ยรักแม่เปลวสี
นี่มึงจะ
กูชอบตอนแกกินเข่าแล้วเอาตูดขึ้นก่อน
อะไรอะตอนกินข้าวเขาตูดขึ้นก่อน
อ่ะพอจะลุกเอาตูดขึ้นก่อนนะ
นี่เขาเรียกว่าตูดชั่วโมงละต่างหรือเปล่า
เออกูเชิงสะออนตูดเหมาะ
เออเอาอย่างนี้มึงชอบแม่มันนี่
กูชอบแม่เขา
นี่กูจะบอกไว้เลยนะเพื่อน
เออ
ชีวิตมึงนี่ไม่พ้นคนเฒ่าจริงๆ แม่เพื่อนมึงก็ไม่เว้น
เออ
นี่
ไอเวนเนยมืด
ทำไมอ่ะ
มึงละพูดเรื่องนี้ดู
เอาก็พูดเรื่องจริง
เมื่อกี้นี้สาวเขาท้าทามกูอยู่เนี่ยเขาขอเบอร์โทรกู
อ่ะแล้วหายยังอ่ะ
ให้หาเลยหกขวบ
อีกเลยมันก็เลี้ยงต้อยไปก่อน นี่ฝากฝากร้านลูกชิ้นแม่เขาหน่อย
ครับร้านไหนฮะ
ร้านตรงไหนวะ
ร้านลูกชิ้นใคร
นู่นนู่นร้านลูกชิ้นยืนกินนะครับอร่อยมาก
ครับผมอร่อยมาก
ครับครับอร่อยแต่ว่ายังไม่ได้ชิมเลยครับ
ผมเกือบโดนตบตรงร้านลูกชิ้นนั่นแล้ว
อ่ะทำไมเรา
ก็ยืนกินวัยรุ่น วัยรุ่นไอ้จิ้มน้ำจิ้มแล้วกำลังจะกินแล้วกูบอกพี่ตีนตีนว่ะ
เออ
น้ำจิ้มมันยศใส่ตีนกูบอกพี่ตีนตีนแม่งตบกู
ผมมึงก็ไม่บอกเขาระวังย่อยใส่ตีน
เออเอาวันนี้เราต้องไปหามาการกัน
เออชวนไอ้มาการหางานทำเนาะเองเนาะ
ครับผม
ไปงานไป
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ โอ้
โอ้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 
โอ้โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
ขอบคุณครับผู้ชมใจดี ให้เป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าขอบคุณครับหาดอกไม้มาให้สุขอุราว่าสมฤดี
รวย
มึงรวยหมดปีหมดชาติ
จำนี่นะกูเลือกไม่ทันเนาะ ครับขอบคุณครับ
อันความดังเป็นของไม่คงที่แต่ความดีย่อมคงทนครับช่วงนี้ขอชูมือทรงเกียรติพบสัมผัสกับพระเอกลูกหลานบ้านเราชาวอำเภอด่านขุนทดครับน้องต่ออานนท์ คนเมืองด่านฟังเสียงสดๆก่อนปรากฏสู่หน้าเวทีครับ
พระเอกตัวน้อย จิตใจเลื่อนลอยเฝ้า คอยมองหา วันนี้มาร้องขอทานศรัทธา ฝากตัวด้วยนะ ในอ้อมใจแฟน ถึงตัวยังเล็กขอเป็นพระเอกขอเป็นตัวแทนขอจับขอจองที่ห้องใจแฟนอิงแอบแนบแน่น ไว้ ในอ้อมฝัน พระเอกคนนี้สุขใจทุกท
เสียีงปรบมือต้อนรับครับ
ดังปรารถนา
น้องต่อนนท์คนเมืองกาญ
มาแล้วมาแล้วแฟนเพลงหลังมาขอบคุณนักนา มาให้แรงใจ ถึงตัวยังเล็กขอเป็นพระเอกขอกำลังใจ ขอติดขอตามหากทำวันใด จะตอบด้วยใจ ไม่ลืมหรอกนะ ขอบคุณครับ ดังแล้วไม่ลืมหรอกนะ แฟนจ๋าอย่าหวั่นคนดูทุกท่าน ที่มีเมตตา ดาวนั้นไม่ลง ลืมดิน จะเฝ้าทวินส่องแสงลงมา ให้ดินเจอจ้า มันดังดวงดาว พระเอกตัวน้อย จิตใจเรื่อนลอยเฝ้า คอยแฟนมา คิดถึงคิดถึง คนดูหนักหนา หากแฟนเมตตามาให้แรงใจ ขอบคุณครับ ถ้าแฟนยังรักด้วยใจประจักษ์รักยังไม่อายขอติดขอตามหากทำวันใด จะตอบด้วยใจ ไม่ลืมหรอกนะ ขอบคุณครับขอให้รวยให้รวยทุกท่านเลยนะครับ เจ้า มาเอ่ย มากัน เป็นลูก ขอทานทุกแท้ ผมเกิดมา มีแต่แม่ มันทุกข์แท้ ครับท่าน ชาวบ้าน นินทา ดูถูกว่าผม เป็นลูกขอทาน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ตัวผมเองครับ มีชื่อว่ามะการมะการคนนี้ มีแม่ชื่อแม่เปลวสีครับ ครอบครัวของมะการเนี่ย เป็นคนยากคนจน เป็นขอทานก็ว่าได้ครับ แต่ยังมีเพื่อน ตอนนี้มะการมีเพื่อนรักอยู่สองคนครับ ชื่อว่าไอ้มะขิดกับแม่มืด ตอนนี้เนี่ย ผมนัดกับเพื่อนเอาไว้ ให้มันมาเจอ จะชวนมันออกไปหางานทำสักหน่อยวันนี้ ไม่รู้ว่าไปไหน ผิดนัดตลอดเลยเพื่อนเราเนี่ย
ไอ้ไอ้มะการ
อ้าว โอ้ยว่าไงมะขิด
ทำไมปีนี้มึงโสแท้
อะไรนะ เดี๋ยวกูไปฟิตร่างกาย
มึง มึงอย่าเล่นเป็นเจ้าเด้อกูขอลองเด้อต่อ
วันนี้
ถ้ามึงเล่นเป็นเจ้ากูไม่อยู่เมืองนั่นดอก
ทำไมวะ
ขนาดเจ้ายังโสเลย
วันนี้ไม่ได้เป็นเจ้าวันนี้ วันนี้เป็นคนยากคนจนเพื่อน
เออไอ้ไอ้
เอาเพื่อนเราไปไหนอีกคน
ไอ้มะการ กูจะบอกมึงนะไอ้มะการนะ
ทำไมวะเพื่อน
มึงคงต้องเป็นดองกับกูแล้วแหละ
เฮ้ย ทำไมมึงพูดกูแบบนี้วะเพื่อน
กูกูชอบแม่มึง
ชอบแม่กู ชอบแบบไหน ชอบแบบไหน ชอบแบบแม่ลูกใช่ไหม
อ่ะชอบชอบแบบผัวเมียเลยเพื่อน
โหมึงนี่
มันหวังจะทำลายวัตถุโบราณแม่มึงอะ
โหมึงนี่ รุ่นนี้นี่มึงชอบจริงนะเพื่อน
เฮ้ย
มึง
เฮ้ยใครทำเราหก
แม่ก็เตือน เอากินให้หมด กินให้หมด
เขาบอก
นั่นเดี๋ยวมันก็เดือดร้อนเหล่าเจ้าภาพอีกเนี่ย
เออโคกมันเติมได้
มามาต้องเติมเดี๋ยวลิเกถ้าไม่กินเหล้าหมาไหนจะเล่นได้
เอาถ้าเกิดมึงเมาแล้ว
เมาแล้วหมาไหนจะเล่นดี ได้ไม่ต้องห่วงยกอยู่แล้ว
นี่นี่มันเป็นของไม่ดีนะมากินเราหน้าเวทีน่ะ
จากขอบคุณเด้อ
ปรับหนึ่งพันบาทนะครับ ถ้าหากว่า ศิลปิน ทำไม่ดีหน้าเวทีต้องปรับครับ
ว่ามึงเอา
มีตังค์หรือเปล่าเขาปรับหนึ่งพันเนี่ย
หนึ่งพัน
ตังหาอะไรหยุดหลายวันกูเบิกมาหลายบาทแล้วเนี่ย
อะไรนะมึงชอบแม่กูใช่ไหม
เบิกร่วมกัน
กูชอบแม่มึง
ใช่
โอ้โหขาดไม่ได้ด้วย
เออไปเลย
ไม่มีหกแม่ฉันจะประคองดีๆนี่ฉันมีกับแก้มและกายศาสตร์เจกัน อะไรฮะ ครับผมเอาพี่น้องครับพี่น้องอ่าอย่าอ่างานนี้ก็เป็นงานดีเป็นงานมงคลพี่มืด
ครับผม
ครับพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเขาบอกว่าบุญนี่ทำให้สวยบุญทำให้ขาวบุญทำให้รวย
ใช่
ครับผมอ่าช่วยกันทำบุญอ่าร่วมกับเจ้าภาพเพราะว่าเจ้าภาพจะเอาส่วนเนี่ยไปทำบุญกับวัดไปสร้างนู่นสร้างนี่ก็ว่ากันไป
ใช่ครับ
ครับผมอ่าพี่น้องครับอ่าร่วมกันทำบุญนะใส่กันมาคนละยี่สิบสามสิบบาทพี่น้องเด้อพี่น้องอ่ะ โอ้ยกูคนใส่คนแรกกู
เออเฮ้ยมึง มึงอยากให้พ่อถือน้ำเมิดนะมึง
แม้ทำให้คนใส่คนแรกกูไม่น่ารักษาบาทไปเลย
เออ เออนี่เกต
อ่ะ จ้ะอ่ะเดี๋ยวพี่น้องช่วยกันใส่คนละนิดคนละน้อยเด้ออ่ะอ่ะแก ให้หลานแกน่ะไอ้ไอ้ไอ้คนดีๆก็แกที่ไม่เสน่ะ
เออเออ
อ่าเดินเดินสักนิดไอ้หนูเนี่ยพี่น้องร่วมกันทำบุญช่วยกันเนี่ยอ่าเดินทั่วเลยพี่น้องเนี่ยคนดีมีแต่น้ำใจเพราะงานนี้เขาหาลิเกมานะหัวหน้านะลดให้เด้
อ๋อ
ปกติงานไหนนี่เจ็ดหมื่นหัวหน้าเลยบักอยากทำบุญด้วย
ใช่หกหมื่นงานนี่
เลยรับแปดหมื่นห้า
มึงมึงหกหมื่นหกหมื่น
ก็จะทำบุญให้กับคนพิการยากไร้ด้วย
โอ้สาธุนี่ร่วมไป
ใช่ครับ นี่
ถวายวัดถวายโรงเรียน
ทำบุญ
ใช่ใช่นี่ทำไปเถอะเดี๋ยวแม่มึงก็ได้ดา แม่มึงพิการไม่ใช่นี่
คุณนึกว่าแม่มันเรียนหนังสืออยู่นั่น
ไอ้มืดไอ้ชั่วอ่ะพี่น้องร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยฮะเพราะว่าพี่สาวกับพี่ชายผมนี่แกคนดีมีแต่น้ำใจ
ครับผม
บางทีแกไปหาเงินมาจากเมืองจีนมาร่วมทำบุญเมืองไทยเนี่ยเห็นไหม
ใช่
แกคนดีนะ
ครับครับ
ไม่เหมือนพ่อมึงไปแต่เงินเที่ยวกะหรี่หมด
เอา มาบอกความทุกข์ก่อนก่อนเกษียณ
แกแกก็ไม่ไปหรอกมึงพาแกไปจนเคยตัวอย่างนั้นแหละ
เออ ยอดมึงแหละ
ไอ้มะการ
ว่าไงเพื่อน
กูนี่รักแม่มึงจริงๆ
รักแม่กู
เออ
กูเพิ่งพาแม่มึงไปเซ็นไอ้รับเงินเดือนหกร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเพิ่งเซ็นหรือไง
มึงเป็นเพื่อนกูใช่ไหมแต่มึงบอกมึงชอบแม่กู
เออ ครับ
ชอบแบบผัวเมียเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วคราวนี้กูจะเรียกมึงยังไงวะเพื่อน
อ้าวมึงก็เรียกกูว่าไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนผัวแม่
เฮ้ย
มันใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าไอ้มืด
นี่ เอาอย่างนี้ไอ้มะการมึงเรียกไอ้มาคิดว่าเอ่อไอ้ไอ้เกลือพ่อ
เจอพ่อ
ส่วนไอ้มาคิดมึงเรียกมันว่าไอ้เกลือลูกก็แล้วกัน
เออไอ้เกินลูก
เออเองเป็นเสี่ยวกัน
เดี๋ยวเงินไอ้ดิจิตอลมากูยกให้แม่มึงหมดเลยอ่ะ
โอ้โหดิ
กูจะรับได้ไหมเนี่ยมีพ่ออย่างมึงเนี่ยฮะ
เออ
หาว่า
ถ้ามึงชอบแม่กูวันนี้มาก็ดีแล้ว
ทำไม
เออ
กูจะชวนมึงออกไปหางานทำ
วะ
เฮ้ยกูเป็นโรคประจำตัว
เฮ้ยมึงเป็นโรคอะไรเพื่อน
กูเป็นโรคขี้เกียจขี้คร้าน
โอ้โหอันนี้คือจะติดนานแล้วเนี่ย
โอ้โห โรค รักษาไม่หายโรคนี้
เออ
ไปหรือเปล่ามึงไปหรือเปล่า
เฮ้ยไปว่ะกูมีงานมานำเสนอไปเฮ้ย
อุ้ยไอ้มืดมึงอะพาแต่ไปทำงานเรื่อยยิงปลา
ไม่ใช่
อะไรวะ
นี่พูดเรื่องยิงปลาหลายเด้อ
ทำไมอะ
มีแม่ก็โนนไทยอะบอกไอ้มืดเวลาได้ปลามาน่ะมาขายให้แม่ทั้งนี้ดังเด้อ
อย่าหยัดใช่ไหม
เออ
ตุ้มหนองสวง
อย่าหยัดอย่าหยัด
นี่ กูก็เลยไปขายจริงๆเนี่ยวันนั้นน่ะ
เออเป็นไง
เอาไปร้อยโลเมื่อวันเลยมึงให้ขายได้กิโลเดียว กูเสียเที่ยวใช่ไหม
เช็คโอเคไหม
ไหนมึงมีงานอะไรมานำเสนอเพื่อน
นี่มีงานมานำเสนอด้วยเพื่อนเด้องานนี้
บ้านนี่หาพวกฉันมาบ่อยๆเด้อฉันขอร้อง
เอาทำไมอ่ะ
ไม่เปลืองเงินชื่อเราดิ
โอ้ มึงก็จะกินเมื่อคืนแล้ววะนี่โดยเฉพาะงานกูไอ้ให้หมู่
เป็นไง
ไอ้เป็นธุรกิจใต้ดิน
อุ้ยธุรกิจใต้ดิน
ใช่
ทำหวย
ไม่ใช่
เว็บการพนัน
ขุดแร่ไม่ใช่ขุดแร่
ไม่ใช่
มึงต้องเป็นเจ้าของปั่นสล็อต
ไม่ใช่มันผิดกฎหมายอันนี้แบบสุจริตเลย
อะไรวะ คืออะไรอ่ะ
ไปรับจ้างขุดมันเขา
ไอเวนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูพาไปทำเดือนละสองหมื่นห้า
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยสองหมื่นห้า
ขับรถสายยาว
โอ
อะไรวะ
้ โคราชเชียงใหม่
รถดูดซ่วม
มันยาวตรงไหนอ่ะ
อ่ะจะไม่ยาวไปมึงต้องลากจากรถมาดูด
โอ้อะไรจากรถไปหาโถ
เออ
ได้งานแล้วใช่ไหม
ครับผม
จะไปกูหรือเปล่า
ไปฮะ
งั้นเรารีบเดินทางดีกว่า ตั้งใจหมายเดินทางสู่โลกกว้างอันยาวไกล ชีวิตจะสดใส ถ้าหัวใจไม่เสื่อมเสีย เสียงดวงก้มหน้าเดินอย่ามัวเพลินเมินมองดินชีวิตของศิลปิน คงไม่สิ้น ความสดใส
เอ็นดูกันด้วยช่วยกันเชียร์นะครับอยู่ช่วยแรงเชียร์แรงใจ
ไปดีกว่าเพื่อน
ไม่จบไปท้อเรื่องเราไม่เลิกนะครับ
ขอบคุณพี่สาว จ้า ขอบคุณแม่จ๋า
แม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่วงนี้ขอ ชูมือสู่เกียรติพบสัมผัสกับ นางเอก ลูกหลานบ้านเราชาวอำเภอโนนไทยครับ น้องเอมิกาฟ้าใส เด็กจากบ้านนารายณ์ตำบลสำโรงครับ สายตรงมาถึงทับลังครับ พร้อมกับน้องหนูนาพาโชค ฝากไว้ด้วยครับ อีกหนึ่งท่าน น้องตั๊กแตนยงโย่
เกิดเป็นหญิง สิ่งสำค นย์ คือพรหมจรรย์ นายจ๋า รักษาให้ดีมีราคา ไม่เกิดปัญหา แห้งเหี่ยว
ไม่ต้องห่วงของหนูเพราะหนูยังไม่ห่วงของหนูเลย
จะรู้ เรียนรัก พักไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนเรื่องรัก จงทำใจ ให้ หนักหนัก เดี๋ยวจะเจอรัก ลดเลี้ยว ความบริสุทธิ์ ที่สดใส เกิดมามีได้ ครั้งเดียว ตัวอะไรเนี่ย อินเดีย ไปออกมาจากหลุมไหนนะ คนอีเล
ที่มือบอล
แม่สาวรุ่น ดารุณี
ก็น่าตีไม่ถูก